กันเช่นเคยค่ะ เมนูบ้านๆนะคะ วันนี้แม่อ้อยทำห่อหมกหัวปลีค่ะ ดูนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ หอมหอมตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมหลักๆกันก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องนะคะ เป็นเครื่องแกงก็จะมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้หกหัว หอมแดง ยี่สิบห้า หัว พริก ยี่สิบห้า เม็ดนะคะ นี่จะเป็นใบแมงลักค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมูสับนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหัวปลีค่ะ อันนี้แม่อ้อยหั่นแล้วก็แช่น้ำมะนาวนะคะ เนี่ยเขาถึงจะไม่ดำนะคะ ตัวนี้คือนำไปแช่น้ำมะนาวนะคะ เวลาที่เราหั่นหัวปลีนะคะ เราจะไม่เอากาบที่เป็นสีแดงนะคะ ใช้เฉพาะสีขาวนะคะ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มโขลกเครื่องกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ แม่อ้อยลืมส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือไข่นะคะ เราจะใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอโขลกเครื่องให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ เราจะโขลกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแหลกมากนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำหมูค่ะ ไปโขลกเลยค่ะ อ้อยจะนำตัวหัวปลีนะคะ ลงไปโขลกด้วยนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่คุณยายสอนมานะคะ ว่าเวลาทำห่อหมกหัวปลีเนี่ยต้องเอาไปเอามาตำแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาเวลาที่เราทำเสร็จเนี่ย เขาจะไม่แข็งกระด้างนะคะ เขาจะนุ่ม เราจะโขลกประมาณนี้นะคะ นี้ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาปรุงเครื่องกันค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เกลือเราใส่ไปแล้ว ทีนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ความหอมด้วยใบแมงลัก ทีนี้เราจะมาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ใบตองแม่อ้อยเอาไปลนไฟเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วรวบเข้าหากันค่ะ แล้วก็ พับฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาไม้จิ้มฟันค่ะ กลับ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ในซึ้งนะคะ โอเคห่อเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะ นึ่งสุกเรียบร้อยนะคะ นี่ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับห่อหมกหัวปลีใส่หมูนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมแม่อ้อยจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ